เราก็ถ่ายไปเก็บดูของเราสิ ถ่ายไว้เก็บดูของเรา
มา
ให้
ให้
ตกนะเดี๋ยวตกนะลูกเดี๋ยวตก
เดินไป
ได้หมด
นั่นแหละ
ไป
นั่น
เดินไปดูทางไหน
อันนี้เราได้ทำไมบัด
จ้า
น้องซะทำไมก็ปรับ
ไม่มีใครเข้าหน้ากล้องเข้าหน้า
ได้เอิร์ดมองก็เลย
มาเข้าหน้ากล้องหน่อยสิ
ไหนตัวเล็กไหนเอาไปนะเนี่ย เอากล้องเลยกลับบ้านไปดูเลย
ต้นกล้า นี่ไงน้ำผักแบบนี้เขาจะกินได้ไหม
อะไรนะครับ
ผัก
ผัก
อยู่ในน้ำนะ
โอ๊ยทำไมเขาไม่จังกรอง
กินได้
มีอะไรเนาะในผักผมไม่มีเลย
เขาปลูกเขา
สาหร่ายอ่ะ
อ๋อ
รักษา
สาหร่ายอ่ะ
ไอ
ไว้น่ะ
กินได้นะ
เขานะ
ไม่ใช่
เขา
สาหร่ายที่มันเป็นเกลือ
ทำไมเขาไม่แย่มดแดง
อ๋อ ในช่วงน้ำเยอะมันจะขึ้นอยู่ฝั่งนู้นขึ้นเต็มตรงนู้น
ต้มเสีย
ก็เลยเรื่องของบ้านเราแล้วเป็นพวกสาหร่ายเขาเรียกอีกอย่างนึงคืออะไร
ทางนี้ก็ปลูกทางนู้นเขา
อันนี้เราต้อง
ดูหาที่เที่ยว
ค่อยๆพัฒนาเพราะว่าอันไหนที่เอาได้ก่อนไปพัฒนาทางนู้นก่อน อันนี้ให้มันปรับสภาพดินไปก่อนเพราะดินขุดขึ้นมาใหม่ มันปรับยังไม่ได้ดูปลูกบางอย่างตายกันหมดเหลือแค่นี้ที่ผมปลูกนี่ตรงนี้เยอะนะ เลยให้มันดินมันแน่นไปก่อน
ดูอยาก ไปดูอยากเอามาทำแบบอยากเอามาอยู่บ้านแล้วก็ทำเหมือนพี่เขา
ครับ ก็ ลองเน้นถ้าเรามีที่แล้วก็ลองเน้น
ล็อกประตูยัง
ไม้ยืนต้นไว้ก่อนครับ
ล็อกประตูรถยัง
กล้วยหรืออะไรมะม่วงมะอะไรไว้ก่อน
นี่ความนะอ้าว
ก็ไม่ได้ปิดกระจกอ่ะ
อ้าวใครครับเพิ่งตื่นเหรอ
ไปแล้ว
ดูดิ
นี่เป็นบ่อนี่จะเป็นเลี้ยงปลาสลิด ปลาสลิดปลาตองอะไรนี่ ทำแซมกันไป
มีอยู่นะปลาเนาะ
น่าเอา
อันนั้นมาหวาน เอาแหมัน
ต้องเอามาก็ได้มาเอาของพี่เขานี่นะ
แหมีอยู่แหมีอยู่ แต่บางคนอะไรกันFC เมียฝรั่งยังมาหว่านแหลงตรงนี้เลยอยากลงแห
ขอหน่อยครับ รอมดแดง
แล้วก็จริง จริงๆ
แดงกัดไหม
การสร้างพวกนี้มันไม่ใช่นี่หรอกอยู่ที่วิธีคิดของเรามากกว่าอย่างที่ผมที่ว่า
พี่เก็บรุ่น
มันเก่งแต่มือทุกลำโคตรออก
เอาถุงปุ๋ยเนาะ
การเจอหรือปี
ตาเห็นตาขึ้นไหมเนี่ย
รู้ต้องเศรษฐกิจพอเพียงการเจอหน้าลูก
โอ้ยตาก็ยังเก็บเอาแล้วเนี่ยไม่ใช่ทิ้งนะเนี่ย
ดูตาเก็บนุ่น ไม่เคยเห็นคนเก็บนุ่น
ที่ความนั้น
อันนี้ไอ้มันนี่มันทะลุ ยังไม่ได้ซ่อม นี่ไงอันนั้นนะปลาหมอนาเลย ยังไม่ได้เติมน้ำมือแต่วุ่น เยอะนี่100-200 ตัวเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ยางเกลือ
ปลา
ปลาหมอนาครับผมเดี๋ยวไว้ในบ่อปูนนี่แหละ
ดูหน่อยขอดูหน่อย
ดูหน่อยน้ำไม่แห้งอ่ะดูไม่ได้ครับ
น้ำมันหมดแล้ว
อะไรไอ้ตัวอะไร
หมอนะ
มันหมดแล้วล่ะ หมอตัวเล็ก
ได้ร่มเงาด้วยได้กันดินพัง
นี่ปลาอะไร
ปลาดุก
เป็นทางเย็นตรงนี้เย็นได้
เดี๋ยว นี่ปลาดุกอะไรเขา ปลาดุกบ้านบอก
บ้านเราเนาะบ้าน
ปลาดุกบ้านนะเนาะ
เฟี้ยงลอง
ก็ปลาดุกบ้านก็ซื้อไปว่ะ ความจำ
อั
นนี้เพลอุ้ยนะ เพลเยี่ยงเลย
ไม่แน่ใจ
จริงๆมุมตรงนี้ยังสร้างรายได้เลย
พวกเด็กมันเก็บมาเล่นอ่ะ
เอามาโยน
โยน
ที่เป็น
เละ
การตลาด
เกระเยี่ยง
เราจะหาตลาด
เมนเต้เดิมจะตราย
ตรัส
ไม่ค่อยได้ขายมากหรอกแต่ว่าอาศัยการประสบการณ์ที่เราทำมาแล้วทำให้คนมาดู มาเรียนรู้มาดูว่าทำยังไง
อย่าบอกว่าหลงไง
เราดูเรามา
งงงไปแล้ว
มาดูอ่ะจริงๆ
มันคว่ำบ่อย
ที่ผมเลี้ยงที่ใส่นะดูนะ
นี่
ตอนเย็นๆ
ต้องกินเบียร์
FC บอกบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้ต้องกินเบียร์ สงกรานต์เนี่ยต้องกินเบียร์
น้ำร้อนน้ำร้อน
ร้อน ที่จะวางคลิป ได้ดูไหมคลิปนั้นที่ผม
อันนี้ไหม
นี่ไงอันนี้ผมเพิ่งลงเพิ่ม หอมทอง นี่ผมได้พันน้อยต้นเดียวปลูกหลังครัวตรงนี้แล้วก็แยกหน่อ อาศัยปุ๋ยจากคอกวัว มันต้องหาหลายๆอย่างรวมๆในพื้นที่เราที่เราดูได้แต่ไม่ต้องแบบทำตามผมนะ
อะไร
แต่เฮาสิได้นอนทุกวัน
ไม่กล้าตัวอะไรกันนะ
ไอ้
นู่น
นี่ลืมชื่อแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ไง
ที่มันคันๆนะ
ใช่ใช่มันคัน
มันจะคันด้วยอ่ะเรียกอะไร
เจ้าผมมันมดแดง
มันราว ไม่ใช่ราว
ไปดูทางนู้นได้นะเข้าไปดู
รังมดแดงกัดมือด้วย
แดงเยอะเยอะบุกอ่ะเก็บไปต้มปลา
บุก
เลี้ยงมดแดงไงนี่ไง นี่ผมเลี้ยงด้วยไข่อ่ะต้นยาวไปถึงนู่นที่มีเชือกยาวไปถึงนู่นนะ กระท่อมเลยเชือก ใครตัดเชือกไปพ่อตัดเดินเชือก
ใช่ครับ
บุใช่ใช่ใช่
บุใช่ไหม
คิดชื่อไม่ออกเมื่อกี้
เนี่ยเขาเรียกบุกบ้าน
บุกบ้าน
เนี่ยกำลังออกดอก
ว้าว
เนี่ย
ตอนนี้บุกสวน
บ้าน
สวยนะเนี่ยหากว่าจะได้เห็นนะเห็นเป็นดอกไม้
จ้องเซ่เนี่ยตัวเราช่วงตัวนั้น
แม่ความจำมันเต็ม
เนี่ย
มดแดงนะคะลูกมดแดง
บาทเยี่ยมตุบานโฮบานถ่ายรายการอย่างเงี้ย เหมาะสมเจริญบัตร ต่อไปผมก็จะโยงทั่วไปทั้งสวนโยงเต็มนี่ไปหมด ต้นไม้ที่ผมปลูกก็ต้องการทำแบบนี้ด้วย
กัดก็เป่า
นี่มันต้องได้เห็นอย่างเงี้ยถึงจะได้มีแรงบันดาลใจใช่ไหม
ต้องได้มาดู
เวลาตอนน้ำท่วมอ่ะน้ำจะถึงแถวนี้แหละ แชะมาบนนี้
มะม่วงเล็กมะม่วงใหญ่อยู่ข้างบนนั่น
อันนี้ก็ปุ๋ยธรรมชาติเราเศษใบไม้กองกองกอง 3-4 ต้นเนี่ยอย่างนี้
ทำจิ้มมาเนาะ
ว่าทำก็ได้เลย ทำมาแต่กินมันไปกินมันสนุกสนาน
เขาขามเลย
ทำใหม่แล้วบอลเลยนะ
รอบนี้ยาวอย่างอะไรที่มาดูงาน เดินเรียงเทว
ยาวมาก
ยาวมาก
โอ้ย เอ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดินดีๆนะคะ
ก่อนยังทำบนนี้ไม่ได้
เดินไม่ดีก็หนูเอ้ยหมูกลิ้งแน่
มันก็เกิด
กลิ้งไปเลย
มีแต่ยาขาย
กลิ้งตกปาก
กลิ้งลงน้ำ
ไปทำงาน
กาเยอะเลยตุกเนาะ
ไปข้ามสะพานเกาะไก่เกาะไก่
โอ้ไม่กล้าไปโลก
จะไปแล้วเกาะไก่
ก็เดินจน
ทำไม
ไม่ใช่เด็กมันแต่หันซ้ายหันขวาเดี๋ยวมันก็กลิ้ง
นี่ยังดีกว่าตอนถ่ายตอนนั้นนะ
ว่าตอนนั้นยังอะไรวางให้แต่เจ้าของ
เล่นไปเลย
คนมาที่นี่ต้องมีความระทึก
นี่ยังไงมันก็ตกถึงพื้น
ยายเดี๋ยวพาไป
ยายไม่ต้องมาก็ได้
นอนหน่อยนะเฮ้ย
ยายอยู่นี่ก็ได้ครับยาย
ยายไปชมแล้วนะ เสียว
ปูนิว
ติดกระดานยานะรวบจำทำเนี่ย
กระดานไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ติดกระดาน
กระดาน
นี่ภาษา
นั่นแหละภาษาซีมนะยาย ปูนีบเหรอ อันนี้มาจากเมืองอะไรใช่ไหมครับยาย
เป็นลี่ของตึกเลยนะ
หมอบ้านพงตึก เคยไปอยู่ ไม่เห็นถังนึกว่าไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วกลับมานี่นะฮะ
ก็ไปเล่นสงกรานต์มา
มีคนเยอะไหมในเมือง
เยอะตรงนี้
ตรงไหน อ๋อ
ไม่รับประกันเดี๋ยว เดินไปได้ไหม
9 8 7
ไม่ลงตก
แคบจ้ะ 4 3 2 1
แป๊บนึง เดี๋ยวให้จะถึงที่อ่ะ
ใช่คือตกไปก็ตกน้ำไง น้ำก็
ไอตอนจะไปไม่มีใครนะไม่ค่อยอยากไปไม่กล้าพากลับแค่นั้นพากันวิ่ง
เร็วมาก
เร็วมากอ่ะ
ตกไม่ถึง
<laughs>
ตกไม่ถึงดินหรอกตกน้ำก่อน
ตึกน้ำก่อน
ตกน้ำก่อน
<laughs>
ไปถึงดินถึงน้ำ
ต้องอย่าพึ่ง
มะเขือพวง เราไม่ค่อยต้องดูแลมาก มะกรูดนี่มีอยู่ 3-4 ต้น มีอยู่หลังบ้านอีกทางนู้นอีก
ต้นใหญ่ด้วยนะ
ครับผลทีนี้เยอะมากครับ
โอ้มันก็แตกขึ้นเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งที่มีลมแรงๆมัน
ตอนไหน
แล้วเก็บง่าย
ต้นกล้าองุ่นขึ้นไปกิน
องุ่น
องุ่นนาย
องุ่นหวานมากเลย
ต้นกล้าขึ้นไปเก็บกินเลย
ไม่ไปกินให้ดูก่อน
องุ่น
นี่ครับ
อันนี้องุ่นไทย
องุ่นไทยครับ รสชาติขม
กินหวานเจี๊ยบ
อันนี้กินแล้วขม
ปี๊ดเลย
พอทาปุ๊บ
สะเดาก็ยาย
เขาเช็ดออกไง
คือเรา ไม่แบบต้องทำ เขาสาดมาก็
เฮ้ยขาเหลืองกันไหม เนี่ยกอมีแต่ขนาดเนี้ย
ค่ะ ใหญ่จริงเยอะ
ทีนี้เขาสั่งเขามาซื้อประจำแล้วก็
อ่า
คนแถวบ้านที่เขามาซื้อที่เขาขายตลาดบ้าง
เดี๋ยวดูเมียผัวฝรั่งก่อน
เขาสั่งพันไปบ้าง
ทำดิพี่นัน
อยากได้พัน
เอาไป
อยากได้พัน
ยายได้บอล
อยากได้พันผัวฝรั่งก่อน
อะไรก็ตัด
อยู่ที่เดียวแต่ได้กินหลายอย่าง
ใช่
เนาะได้ใช้หลายอย่าง
พอไปแล้วพอเดินตรงนี้ผมก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของผมด้วย สบายๆนี่ช่วงเย็นจะลมเย็นสบายอยู่ค่ำ
โอ้นั่งกินเบียร์
โอ้สุดยอดพูดน้ำลายไหล
อ้าวไหนใครเก็บมะละกอสุกแล้วลูกปะ
นู่นไงนู่นไงไป
อันนี้ถือว่าเป็น
คนใหญ่คนใหญ่แล้ว
FC ที่ได้ของดีไปกินนะ
แล้วเดี๋ยวช่วงนะเดี๋ยวช่วง
แล้วแต่ช่วงไง
ใครได้ช่วงไหนก็ช่วงนั้นเนอะ
ต้นนี้จะหวานด้วย
เก็บนะ
ไปเก็บมาเร็ว
อย่าเพิ่งเก็บนะขอถ่ายรูปก่อน
มีคนถ่ายรูปก่อนอีก
จับ
ไม่ใช่ไม่ได้เห็น
เดี๋ยวไหม
ไหนมีคนถ่ายรูปแล้วเหรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้
ว่าเป็นประวัติศาสตร์ครับเดี๋ยวผมขอภาพนิ่งก่อนมะละกอลูกเดียว
หลุด
เดี๋ยว
เยี่ยม มะละกอลูกเดียว
ไม่ต้องถือ
เขาไม่มีถ่าย
เสื้อแค่
เอาเด็ดนี่นั้นพี่เขาให้
ให้ใช่ไหมครับนี่
ให้ใช่ไหม
ครับผมเก็บเลยครับเก็บเลย
เป็นมหกรรมเป็นประวัติศาสตร์ครับลูกเดียวเก็บกันเป็นสิบ ไปภูมิแซนมา
อ๋อ มีค่ะ
พันเปรี้ยวอันนี้
เปรี้ยวหอมมาก
ไอ้มะม่วงอะไรไม่
มะม่วงอะไรตัว
มะม่วงอะไรไม่ได้
มะม่วงอะไรเป็นอย่างงี้
มะม่วงลายเม็ด
มะละกออะไรเม็ด
พูดผิดเหรอ
นี่น้ำสะอาดจริง
เจอฝนล่าสุดเลยคุณในนึง ให้เพชรลงไปกิน
แต่ดอกไม้เต็มเลย เดี๋ยวความจำเต็ม
เดี๋ยวถือว่ากลุ่มนี้จะพาไปหลังครัวหน่อย เพราะว่าผมเทดินใหม่
แม่ก็ให้เขาเดินก่อนที่แล้ว
ไปด้วยกันนี่แหละวะลงตรงนี้ก็ได้ครับร่มรื่นดีเย็นสบาย
ไม่ต้องก็ได้ มีมะขาม
ถามมะม่วงนี้ผลใหญ่นะ
มะละกอหนู
ดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งไหนใครเห็นนั่นเมื่อกี้
นี่มะม่วง
<laughs>
อันนี้มะม่วงอะไร
อันนี้น้ำดอกไม้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็เปรี้ยวมาก อันนี้ก็เปรี้ยว
เคยเห็นในนั้นไหมเคยเห็นขาป่าไหม
เห็นแล้ว
แล้วก็มี
อุ้ยพ่อมะม่วงข้างบนเลย
ข้างบนเลย
มะม่วง
มีต้นอะไรไหมที่บ้านมีต้น ขาไก่ไหม
ไม่มีค่ะ
ขาไก่มีนมแมว
นมแมว
ต้นขาไก่รู้จักไหม
ดอกมิวเลย
อ้าวไม่เคยเห็น
ดอกมิวนะ
จับ
ต้นจับต้นจับ
ต้นดอกมิว
กินจับกินจับ
จับ กินได้เหรอแม่ขาไก่
อันนู้นก็ เซล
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 นี่รัวดำเซลเลยเอง
ดำเส้นหลังดำเนี่ย
เออ
เธอสนาม
เดียวกัน
ให้ทำสนามเนื้อ
เนี่ยแก๊บ
อนุพเนกเก็บ
เนี่ยแก๊บนี่อันนะ
นี่เจ็บโมตากบอะไรตากบ
เนกเก็บ โอ้อันนี้ดำเซล แล้วเขามีต้นน้อยๆไหม
ต้นน้อยๆไม่ค่อยมีเลยไม่ได้สังเกตนะตรงนี้
อ๋อ นี่แหละนี่แหละเขาเรียกต้นเซล
เพราะว่าจริงๆตรงนี้ผมต้องปรับปรุงว่าน้ำท่วมมามันท่วมเห็นไหม ผมต้องเอาดินลงมาเพิ่มอีก จะปลูกผักสวนครัวใกล้ๆครัวแล้วก็อย่างอื่นแซมๆไป
นี่ใช่ต้นมันไหมนี่ ใช่ลูกมันไหมนี่ใช่ลูกเซลไหมนี่
น่าจะ
ใช่เนาะ
ครับน่าจะมารุเซลหรือจุนจับ มาสองอันนี้ตรงที่ตอนเล็กๆมันมองยากเหมือนต้นเล็กๆ
จ้า ที่เดิมเซลเลยรัวนะที่เดิม
เปิดกระจกไว้แล้วไง
กบนะจ้า
มันก็มีในทั่วไปนี่ไงอะไรซาซิมตัวนี้
จะรู้
ซาซิมมาเว้ย
มาหวด
มาหวดมาหวด
มาหวดใช่ไหม
เนี่ย
กินทุกร้านกันแต่กันชื่ออะไรเนาะ
เรา
เสียมาเมนเสียมาดำทองยินเอ็ม
มันเยอะ
กำลังสุก
มากำลังสุกเลย
เริ่มปรุงรีเงี้ยน ปรุงรีต้นชำมะเลียงนี่ไง ชำมะเลียง
อ๋อ
ไม่มีหรอกค่ะ
อันนี้ใช่ไหมนี่
เอิด
มัน
นี่อยู่นู่น
ไม่มีหรอกมีแต่ที่วัด
โอ้ไง
ไม่ใช่มันเหมือนกับไอ้นั่น
เหมือนกับลำไยอันนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่
ใช่แต่มันเป็นลูกคู่
แต่มันเป็นลูกคู่ของมัน เหมือนรูปหัวใจ
อย่า
หัวใจนี่ออกดอกแล้วเริ่มหอมแล้วนี่ออกดอกแล้ว
จ้ะ ต้นอะไรต้นเซล
นี่
ตุนเซล
ต้นเซล
ก็ ถือว่าเป็น
ต้นศิล
FC ที่แบบ ได้มาหลังครัวนะครับเร็วโห
นี่ยังวันพระเลยนี่ยังไม่เข้าใจอะไรอ่ะ
สาวไทยเขาเรียกต้นสิน
ต้นศิลต้นศิลเนี่ย
ต้นสินใช่ไหม
เซลเออก็ทางนี้บอกว่าวันพระ
<laughs>
ต้นมันเยอะๆต้นสวยๆครับเมื่อก่อนมันจะเป็นกอใหญ่นี่มันตายแล้วมันคือมันออกดอกแล้วตายเนาะ
อ๋อใช่ไม้ไผ่ตรง จ้ะ จ้ะ
มีขึ้นอยู่ต้นเดียว <laughs> ต้องรอใหม่อีกรอบนึง
จ้ะ
จริงๆมาผมเยอะเต็มหมดเมื่อก่อนแต่ที่พอน้
จ้ะ
หมานี่นี่อร่อย
ไม่รู้ทำไม
ำมันเริ่มท่วมเยอะๆมาก็
จ้ะ
มากอร่อย
ตาย
ครับต้นมัน
หมากมะพร้าวเมื่อก่อนมะพร้าวเยอะ
จริง
เดี๋ยวเราค่อยๆตัดออกเนาะหน้ามันตายเยอะหน้าร้อน
จ้ะ มันนานแล้วมันตายแล้วก็
วันนี้มันจะ
ตาย
กลัวมัน
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้
ล้มทับบ้าน
ครับเราทำถนนทำอะไรเข้ามาด้วยกลัว
ต้นนี้มันอยู่สูงโดอยู่คนต้นเดียวเลย
อ๋อนี่ให้พี่เขาขึ้นนะ
อะไร
ขึ้นไปโยกเลย
<laughs>
ให้พี่ก็ขึ้นให้ดูอีกคิดว่าถึงไหม
ยกได้
อันนี้เอาไว้โยงทำกับดักหนูครับดึงเชือกมา
พอดีนะดีดไปด้วยนะขึ้นฟ้าเลย
หนูแถวนี้ให้มันดีดลอย
ถ้างั้นก็รอรับอยู่ตรงหน้าต่างบ้านใช่ไหม
<laughs>
ถ้าว่ามันถูกปุ๊บมันก็ดีดเข้าบ้านเลยปุ๊บ
นี่ก็ว่าเลย เสร็จแมว
แมว
น้ำอะไรไม่รู้คัน
ค่ะ
ต้นน้ำคลองสา
อันนี้เขาเรียกดอกอะไรต้นอะไรหนู
ต้นไม้
ต้นเดียวกันนี่เลยนี่ใช่ไหม
ต้นเชียงจับไม่อันนี้ขาไก่
ขาไก่ ครับ
ต้นขาไก่ ไอ้นนต้นศิล
ต้นสิน
หน้าไปเก็บ ลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ
กินได้เลยเว้ยแซ่บเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไอ้ยอดที่กินได้เมื่อกี้ไอ้กระโถโรน่ะไอ้ ผักไอ้นั่นน่ะ จ้า จ้าไม่เป็นไร
ดูข้างใน
ตักน้ำมา
YouTube ของเขาชอบ
สวนนี่แหละ เด็กๆเล่นน้ำกันแล้ว
เล่นน้ำแล้ว
ตักน้ำสักครู่สาดกันเล่นตรงเนี้ย เดี๋ยวเก็บภาพให้เก็บภาพให้
ไป เอาน้ำไปในโอ่ง
เร็วเร็วเร็วนู่นเอาน้ำในครัวตักในถัง
เร็วเร็วเร็ว
สาดกันเล่น
เออ
เดี๋ยวจะเก็บภาพให้
มีแป้งด้วยไหมนั่นเจ้าของสวนยังไม่โดนแป้งเลยปีนี้
ถ่ายวิดีโอมันใช่เห็นทำไม
อยู่แต่สวน
เออ ความแข็งแรงเห็นไหมแข็งแรงอ่ะ
เอาไปเร็ว
ไม่มีขันสาดนะ
ไม่มีสารลูกได้ไหม
ก็ไอ้นั่นเรา ขันอยู่กับ
หิวน้ำมานี่แหละค่ะ
นี่
ก็ขันอยู่กับไอ้นั่นเลยเยอะแยะนั่นน่ะในถังเราน่ะเด็กน้อย
มาร้อนๆมาจะเล่นสงกรานต์ร้อนๆมาที่สวนเขาเล่นตรงซุ้มนี่เลย
คุณยายยิ้มเลยเฮ้ย
แป๊บนึงมองหน่อยได้ไหม ความลับความลับ
เออน่ะได้
แห้งแล้วแม่ ไม่มีใครถือถังมาน้ำเลย
ไก่กล้องนุนเดินเหนื่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขากลับมาใจเย็น เดี๋ยวเขากลับมา ไว้นี่แหละกลับมาปุ๊บเรา
เอาของเก็บ
มันโค้งแค่2 ปีเพราะเมื่อก่อนผมจะตัดแค่สั้นๆถึง ตัดเหมือนเป็นทอง อันนี้คือ2 ปี ที่ให้เขายื่นออกมาโค้งตรงกัน คิดว่าปีหน้ามันน่าจะสนิท ก็จะ ก็เมื่อ วันที่3ที่ผ่านมาพระอาทิตย์จะขึ้นตรงช่องเลย มันมีในคลิปที่ผมถ่ายอยู่ ที่เหมือนพนมรุ้งอ่ะเช้ามาคือพระอาทิตย์ขึ้นช่องนี้เลย
คงไม่ได้รับตัว
เยอะครับปีหน้าอาจจะมีทั้งป้ายทางเข้าทางอะไรหมด
ทำไมไม่มีที่ขึ้นตรงนี้อ่ะ
อันนี้ก็
ยังไม่ถึง
สไลด์ถือพลุทั้งหนึ่งชุด
กำลังสร้าง
ทำแบบว่า
ลงมันติกอ่ะ
ผมไม่ได้
อ๋อเหมือนท่ออ๋อ
ทำให้แข็งแรงของเรา
เป็น
นี่ทำนู่นปลูกทำไป
<laughs>
สปินโอ้ย
หัวสปริงเกอร์เอาสปริงเกอร์มาแล้วก็ ใส่แล้วก็ วิ่งไปเรื่อยๆ
ขอถ่ายคู่กับเขาได้ไหม
ไปเภสัชแล้วอ่ะกลิ่นคุ้น
เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวร่มลมตกแล้วเดี๋ยวพาไปเก็บบรรยากาศข้างบนนิดนึง พาไปชมวิวสูงข้างบน
สงกรานต์ก็ยังไม่โดนแป้งเลยนะนั่นจริงจริงจริง
โอ้ครับโอ้ย
กะจะรอดอ่ะตอนแรก
ไม่คือปีนี้กะว่าจะรอดอ๋อได้สาวๆมาปะแป้งสวน
ไปเรา
ไป
เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศสวยๆที่บนออฟฟิศนิดนึงครับผม โอ้ยเลยอะไรหลอดโกรกะ
ไว้แป้ง
รู้ได้ของฝากเต็มรถเลย
ขึ้นยังไงก็ต้องลงอย่างนั้นนะคะ
ผ่านนั้นนะ
ถ้าอย่างนั้นนะพี่นัน
ก้าวขาได้ข้างเดียว แค่นั้นแหละไม่กล้าขึ้นเลย
ลงมาก็ไว้ ก่อนนะ
ดูวิวเลยนะดูวิว
เอาขึ้นไปสิเอาใครจะขึ้นอ่ะ ไอ้ครีมขึ้นสิ
โอ้ย ไม่รู้หัวอยู่ในก่อนหรอก
ไม่ก็เอามาก็เอาหัวลูกมาก่อนเลยก็ได้ลูกเอ้ย
หักเหรอ
ต้องขึ้นทีละคนนะคะ
ขึ้นไปรู้เลยโอเคมาตรฐาน มองด้วยตาเปล่า
ก็โดดเนี่ย
ว่าทดสอบมาแล้วรองรับน้ำหนักมาแล้ว นี่ครับที่นี่ก็มาดูเทคนิคการลงนะจำได้ไหมขึ้นยังไง ขึ้นยังไงต้องลงยังไง
ตั้งสติก่อนสตาร์ท
โอเคงั้นเดี๋ยวผมลงก่อนแล้วกัน
รูดลงเลยเอาขาสองข้างหนีบแล้วก็รูดลงมาเลยจะออกลงต้นไม้
ทีหลังให้พี่เขาทำเชือกรูด
ถ้าจำเป็นอะไรก็เอาบันไดออกให้อยู่บนนั้นเลย
มันไม่ตกลงไปอ่ะ
พี่เขาลงแล้วเอาบันไดออกก่อนนะ
ไม่
เอารีบลงก่อนดิ
พี่นันลงก่อน
แค่นั่นแหละหันหลังลงแค่นั้นเองก็จบแล้ว
หล่นอะไร
ถ้ามันประกับ
มันไม่ประกับหรอก
มันไม่ประกับเลย
มันจะประกับอะไรลูก
เอาตูดลง
หันอ้อมจากฝั่งนี้มันมีช่องขาลง
มาจะเข้าขาสั่น
แม่ลงก่อน
นั่น
รีบลงใครน่ะ
งั้นก็จับดีๆ
ไว้ให้ตะกล้องลงคนเดียว
ตากล้องมากินแล้วก็โดดลงตุ๊บ
ใครว่าเล่นน้ำข่อย
ก็โอเคครับนะพอเย็นแล้วก็เดี๋ยวทางพี่เป็น FC จากบ้านใกล้ๆเรานี่แหละ อำเภอเดียวกันเนาะ
อืม
เคยอะไรนะเคยดูแต่ที่โรงงาน
เคยดูครับผมเคยดู YouTube
ทำงานที่กรุงเทพ
กรุงเทพ
ก็ดูใน YouTube ดูอะไรสุดท้ายสงกรานต์ได้กลับมาบ้านแล้วก็สอบถามกันมาเรื่อยๆเพราะจริงๆอยู่อำเภอเดียวกันแต่ว่าคนละตำบล
อืม
ก็เลย มาเรื่อยๆก็ได้มาถึงที่แล้วก็ได้ร่วมกันออกคลิปเป็นดารากับผมไปด้วยเลย <laughs> ทุกคนจะสะเฮฮาสนุกสนานใน เทศกาลด้วยแล้วก็ทางพี่ก็จะร่วมบริจาคกับตู้ร่วมใจของเราเนาะในการที่จะสร้างสรรค์อะไรต่างๆกับสังคมต่อไปอีก
ครับผม โอเคครับผม
ก็เชิญที่ทางนี้เลยครับเป็นตู้ของเราเล็กอยู่นั่น
ครับ
พอแม่
ก็โอเคครับโอเคครับพี่ก็เปิดเองนะครับตอนนี้เปิดได้เปิดนี่ ก็
โอเค
เปิดหีบครับเปิดหีบ
อะไรโม
เปิดหีบเนาะ <laughs>
เปิดหีบครับเปิดหีบ หีบแห่งความหวังที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไปนิดๆหน่อยๆเนาะกำลังใจ โดยก็นี่แหละเป็นอุทยานบ้านสวนเป็นสื่อให้ในการที่จะไปช่วยเหลือสังคมบางทีไม่แน่อาจจะเป็นแถวบ้านพี่ด้วยก็ได้รู้ที่ว่าเราจะไปรู้จักใครเจออะไรที่เหมาะที่เราจะช่วยเหลือกับสังคมเราก็โอเคครับอุทยานบ้านสวนแล้วก็พี่เอาเป็นชื่อจริงเลยดีกว่าเนาะพี่
อภินันท์สาคเรศครับผม
ครับผมอภินันท์สาคเรศครับอยู่บ้านปวงตึ๊อำเภอปราสาทถูกไหมปราสาทเรานี่แหละนะก็แวะเวียนมาถึงอุทยานบ้านสวนแล้วแล้วก็ทางครอบครัวญาติพี่น้องนอกจากเล่นสงกรานต์
ครับผม
นอกจากสงกรานต์มีความสุขแล้วได้มาเที่ยวบ้านสวนเป็นแนวไปด้วยแน่เห็นไหม
พักผ่อนพักผ่อน
หลากหลายพักผ่อนพักผ่อน
ทำงานหนักมาเลยแล้วพักผ่อนบ้าง
ครับผม
ก็ คงไม่มีอะไรก็เอาเป็นว่าตอนมาผมไม่ได้ถ่ายก็เป็นได้ถ่ายตอนขากลับเลยแล้วกันเนาะครับผมเราลาแล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆรถลอดอุโมงค์ให้ <laughs> ก็ ผมและพี่อภินันท์แล้วก็ครอบครัวก็ขอลากันนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมจุกะจุกะสวัสดีครับ
ดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้พอได้แล้ว
ลงอีกรอบอ่ะกูยกถังนี่เลย
ตากล้องส่งมาทางนี้
ก็โอเคครับสำหรับ FC เที่ยวนี้ยังมีเหลืออยู่ตัวหนึ่งครับผม
อืม
ก็เลยขออุดหนุนไปเกี่ยวกับเสื้อบ้านสวนนะเพราะว่าเหลือสีขาวแค่ตัวเดียวไซส์
ขาวชมพู
M ไซส์ M นะครับพอดีทางพี่ผู้ชายต้องการแต่ว่าใส่ไม่ได้ครับ <laughs> ก็บอกใส่แล้วอาจจะมีพุงโตก้นป่องอะไรนิดหน่อยก็ <laughs> เลยอาจจะให้ทางแฟนนะโอเคครับเป็นแฟนพูดไปดูดิ <laughs> ทั้งนั้นก็ใส่แล้วจะสวยกว่าเดิมครับผมขอบคุณครับสำหรับการอุดหนุนเสื้อตัวสุดท้าย <laughs> โอ้ตัวสุดท้ายเลยตัวเนี้ยโอเคขอบคุณครับ
ครับผม โอเค โชคดีครับคุณครับครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย